สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้ช่องหนุ่มบ้านนาหาเรื่องผมก็มีเรื่องราวข่าวข่าวมาบอกกล่าวแก่พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรกันอีกแล้วนะครับว่าช่วงนี้กยท.ก็จะเร่งสำรวจพื้นที่ที่เสียหายจากน้ำท่วมเตรียมเข้าดูแลชาวสวนยางพร้อมแนะนำดูแลสวนยางหลังน้ำท่วมเพื่อที่จะได้ฟื้นฟูได้โดยเร็วนั่นเองครับผมรายละเอียดจะเป็นเช่นไรก็เดี๋ยวเรามาฟังกันเลยนะครับก่อนอื่นจะเข้าเรื่องราวก็ช่วยกดและติดตามให้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ การยางแห่งประเทศไทยเร่งสำรวจพื้นที่เสียหายจากอุทกภัยน้ำท่วมภาคใต้ผ่านมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรภายใต้กองทุนพัฒนายางพาราแนะนำการดูแลสวนยางหลังน้ำท่วมช่วยให้สวนฟื้นฟูได้เร็วลดความเสียหายพร้อมเชิญชวนให้ร่วมบริจาคช่วยเหลือผู้ประสบภัยผ่านกยท.นายนกร ตรรกวีรพัฒน์ผู้ว่าการการยางแห่งประเทศไทยกล่าวว่าจากสถานการณ์ฝนตกและทำให้เกิดน้ำท่วมในหลายจังหวัดทางภาคใต้เช่นนครศรีธรรมราชสุราษฎร์ธานีสงขลาพัทลุงตรังสตูลและก็นราธิวาสซึ่งมีพื้นที่ปลูกยางที่ขึ้นทะเบียนกับกยท.ทั้งหมดก็ประมาณ ห้าล้านสองแสนเจ็ดหมื่นสี่พันสามร้อยสามสิบสาม ไร่เป็นเกษตรกรจำนวนกว่า สี่แสนเจ็ดหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยหกสิบ รายโดยขณะนี้ได้สั่งการให้กยท.เขตและกยท.จังหวัดในภาคใต้เร่งสำรวจสวนยางที่เกิดความเสียหายจากน้ำท่วมซึ่งกยท.มีมาตรการช่วยเหลือกรณีสวนยางประสบอุทกภัยผ่านกองทุนพัฒนายางพาราโดยมีหลักเกณฑ์ดังนี้คือต้องเป็นสวนยางที่ถูกน้ำท่วมจนได้รับความเสียหายจนเสียสภาพสวนหรือได้รับความเสียหายในคราวเดียวกันก็คือไม่น้อยกว่า ยี่สิบ ต้นต่อไร่เกษตรกรจะได้รับเงินช่วยเหลือรายละ รายละ สามพัน บาทนั่นเอง นอกจากนี้กรณีสวนยางปลูกแทนที่ประสบอุทกภัยซึ่งหากพบว่าเสียหายสภาพสวนจะ ให้ระงับการปลูกแทนโดยไม่เรียกเงินคืนในส่วนที่เสียหายจากนั้นจึงอนุมัติให้การปลูกแทนใหม่แต่ต้องไม่เกินเนื้อที่ที่ระงับการปลูกแทนกรณีไม่เสียหายสภาพสวนต้นยางหรือไม้ยืนต้นชนิดอื่นพืชหลักอายุไม่เกินสองปีครึ่งได้รับความเสียหายหนักไม่สามารถค้ำยันได้ต้องปลูกซ่อมเท่านั้นกยท.จะช่วยเหลือเป็นเงินค่าปลูกซ่อมครั้งละอัตราต้นละ สี่สิบห้า บาท ส่วนต้นยางหรือไม้ยืนต้นชนิดอื่นที่เสียหายเอ็นล้มแต่สามารถตัดแต่งและค้ำยันให้ตรงได้ กยท.จะช่วยเหลือค้ำ ค่ายันครั้งเดียวโดยต้นยางที่มีอายุตั้งแต่ สอง ปีครึ่งขึ้นไป แต่ไม่เกิน สาม ปี อัตราต้นละ สามสิบห้า บาท และต้นยางอายุตั้งแต่ สาม ปีขึ้นไป อัตราต้นละ หนึ่งร้อยสิบ บาทนั่นเอง นายณกรกล่าวเพิ่มเติมว่าต้นยางพาราเป็นพืชที่สามารถทนต่อน้ำท่วมขังได้พอสมควรก็ประมาณ สอง สัปดาห์ถึง สอง เดือน โดยขึ้นอยู่กับอายุของต้นยางระดับน้ำและความยาวนานของน้ำที่ท่วมขัง ดังนั้นการฟื้นฟูสวนยางให้ดีขึ้นหลังจากน้ำลดจึงเป็นวิธีที่ดีที่สุด กยท.แนะนำเกษตรกรสำรวจความเสียหายสภาพสวนยางเพื่อหาแนวทางในการฟื้นฟูและจัดการสวนยางหลังจากถูกน้ำท่วม รวมถึงการเฝ้าระวังเรื่องโรคยางพาราที่มากับช่วงหน้าฝนคือโรคใบร่วง ไฟ ไฟทอปทอรา เกษตรกรควรบำรุงรักษาสวนยางให้สมบูรณ์โดยใส่ปุ๋ยตามคำแนะนำอย่างน้อยปีละสองครั้ง คือช่วงต้นฤดูฝนและก็ปลายฤดูฝนนั่นเอง เพื่อ สร้างความอดทนแข็งแรงให้ต้นยางเกษตรกรในรายที่ปลูกพืชร่วมยาง ควรจัดการสวนยางให้โปร่งอยู่เสมอ ไม่ให้สวนยางมีความชื้นสูงและควรกำจัดวัชพืชและตัดแต่งกิ่งในสวนยางให้อากาศถ่ายเทให้แสงแดดส่องได้สะดวกทั่วถึงเพื่อลดความชื้นในสวนยาง กยท.ขอเชิญชวนร่วมช่วยเหลือเกษตรกรชาวสวนยางที่ประสบอุทกภัยภาคใต้โดยร่วมบริจาคทรัพย์ผ่านบัญชีของการยางแห่งประเทศไทยที่เลขบัญชีนี้เลยก็คือ ศูนย์ ห้า แปด ศูนย์ สาม แปด หก เจ็ด เก้า หนึ่ง ธนาคารกรุงเทพธนาคารกรุงไทยสาขาบางขุนนนท์ได้ตั้งแต่บัดนี้ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สอบถามเพิ่มเติมในที่การยางแห่งประเทศไทยกองกลาง ที่เบอร์โทรนี้เลย ศูนย์ สอง สี่ สาม สาม สอง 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 ต่อ สอง เก้า หนึ่ง ผู้ว่าการกล่าวทิ้งท้าย นี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดเกี่ยวกับกยท.ที่จะได้ ให้การช่วยเหลือกับเกษตรกรที่ประสบอุทกภัยน้ำท่วมในเขตภาคใต้นั่นเองครับผม ชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดและติดตามให้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม คืบหน้าจะเป็นเช่นไรเดี๋ยวเราก็จะมาบอกกล่าวแก่พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรกันอีกครั้งหนึ่งครับ